ใช่พี่น้อง ตอนเช้าๆกำลังแตกงามกระชายกับขิงร่วมกัน อันนี้ขิงขิงทางพี่ขิงอันนี้ กระชายพี่น้อง ข่ากำลังกำลังงามพี่น้องข่ายิง ข่าที่ว่าเขาเฮ็ดพริกแกงอะพี่น้อง เอามาเสียบลงดินกำลังแตกออกอย่างหลายเลย เราไปเบิ่งบักหุ่งเรา กำลังออกหน่วยหลายแล้ว เอาไปกินสามสี่หน่วยแล้วพี่น้อง ทางท่อนแทงท่อน โค้งมีตัวหน่วยโค้งๆพี่น้อง หมู่หนึ่งก็กำลังเกิดดอกหลายหลายแต่ว่าหน่วยติดบ่ค่อยหลายปานใด มีติดมีหล่นพี่น้อง มะแข้ง งาบ่แตกวะเป็นโจโลดจั่งใดดอกพี่น้อง ต้นแบบโจโลดขึ้นน่ะงาบ่แตกเป็นยาวขึ้นไปเลยเป็นตาหักคักดอก ข้างบนน่ะ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง